อาจารย์ให้ทายอีกเนี่ยเด้อทุเรียนเมืองเลยนะ ทุเรียนเมืองเลยครับ ทุเรียนเมืองเลยครับผม
เลยรอบนี้ผู้โฮมค่ะ
เอามารอบนี้มาเตบุโหม รอบที่แล้วนี่เป็นบานซุปเนาะครับเนาะ
ต่อไปเป็นบ้านซุป
เออ ไม่ไรส่วนเก่ง
ไล่อเบิดรอบเมืองเลยนี่แหละ
ห้องเมืองเลยบ้านเฮานี่ม่อนทองที่ครับนี่นะ
ม่อนทองค่ะ
โลเขาได้ครับม่อนทองเมืองเลยนะ
190ค่ะ
190ค่ะ เมืองเลยคล่องเทค่ะ มักเงาะโล50ค่ะ
บ่ได้แล้ว50
โอ้วันนี้60แล้วขออภัยครับผม <laughs> เงาะแพงขึ้นครับผม
อยู่นะส่วนกระแพง
60 บาทพี่น้องโอ้บักทุเรียนเนี่ยเป็นตายักษ์ใดเทพี่น้องยักษ์กินบ่บักทุเรียนเมืองเลยนะ จัดจากหน่วยบ่พี่น้อง เขาละถามว่าปกติขายอยู่ได้วะชนะ
ปกติขายอยู่นี่แหละค่ะ
บ่วันธรรมดานะ
ตลาดแลงตอนเช้าลานจอดรถตอนเช้า
โอ้ขายเฉพาะตอนเช้า
ตอนเช้าตอนมื้อแลงขายอยู่กำเนิดเพชร
โอ้ผู้ใดอยากกินส่วนใหญ่ที่เป็นทุเรียนเมืองเลยสิครับ
เอาทุเรียนเมืองเลยช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเป็นทุเรียนทางนี้มันเป็นทุเรียนไทยแล้วบ่ค่อยได้ขาย
ส่วนใหญ่จะขายแต่ทุเรียนเมืองเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นของบุโฮมต่อไปก็จะเป็นของบ้านสูบครับผม รอบต่อไปเป็นของบ้านสูบ วันเสาร์นี้มาตลาดเลาะเลย แต่วันธรรมดาอยู่ที่ตอนเช้าอยู่ที่จอดรถลานจอดรถตลาดเย็นบ้านติ้ว แล้วก็ตอนเย็นอยู่ตลาดกำเนิดเพชรพนาวานะ สุดยอดครับ แล้วเขาว่าเป็นโทษนะครับ เป็นครูอาชีวะนำที่ครับว้ายคุณครูนะเฮ็ดหลายอย่างจังโซ เฮ็ดหลายอย่าง <laughs> โอเคครับ
เย็นก็ค่อยมาขาย
ผู้ใดอยากกินทุเรียนเมืองเลยก็ติดตามที่คุณครูได้นะครับเด้อ ตามนี้ครับขอบคุณครับคุณครูนี่แม่ค้าข้าวโป่งบอปิงข้าวโป่งพี่น้องแม่ค้าข้าวโป่งไรม่วง ขายแก้วขออนุญาตขายแก้วมังกรก้อนขายบ่หัน โลเท่าไหร่ละแก้วมังกรนี่นะ
โอ้ของบ้านเราจะโล25 บาท
โล25 บาทหน่วยบักใหญ่พี่น้อง สุดยอดครับผม บักหนาวหน่วยงามใช่ปะถุงเท่าไหร่บักหนาวนี่นะ
ถุงละ20จ้ะ
20จ้าโอ้ยจะมันมีหลายอย่างให้เนาะ อุดมสมบูรณ์มาในเมืองพี่น้อง
ผักบุ้ง
ฮะ
ผักบุ้งเบิดแล้วครับ
ผักบุ้งกาหมีคากาหมีบักลินไม้กาหมี สุดยอดครับบ้านไรม่วงอุดมสมบูรณ์ <laughs>